เห็นไหมเรามาดิ้นไอ้นี่
ครับ
กล้องป๋าพังเลย
พี่ไม่ต้องพูดดีหรอกเพราะพี่ไปกระทืบผมอย่างนี้เลย
ไม่มีใครกระทืบใครกระทืบครับ
ไม่เป็นไรผม เงินไม่เป็นไรพี่
ใครกระทืบคุณ
จัดเลย พี่ทำแรงมากพี่ไอ้ควันดำพรบขนส่งพี่จับผมเขียนใบสั่งเดี๋ยวผมก็ไปเสียค่าปรับเองครับพี่ไม่ต้องกลัว
เอาทำไมคุณไม่ให้เขาเนี่ย
แล้วเนี่ยผมขอพบลูกน้องผมมาจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วทำไมเราขัดขืน
ให้โทรบอกเมียผม ผมไม่ได้ขัดขืนครับพี่
เอาเมื่อกี้ทำอะไร
ผมแค่ขอถ่ายวิดีโอ ขอถ่ายวิดีโอแต่พี่
คุณขอตอนไหน
มั่ว
คุณขอตอนไหน
อู้ทำไมพวกพี่เกิดทำกับผมรุนแรงขนาดเนี้ย
ไม่ผมถามว่าคุณขอตอนไหนถ่ายวิดีโอน่ะ
ทำไมพี่ทำกับผมรุนแรงขนาดเนี้ยพี่
คุณได้ยินไหมผมถามว่าคุณขอตอนไหน
คือดาบ ขับรถมาเนี่ยถึงจะผิดประเภทเต็มที่ก็ตักเตือนและเขียนใบสั่ง แต่พี่เรื่องกระทืบเดี๋ยวไม่ให้ผมไปไหนเลย
ก็คุณ ขัดขืนก็บอกดีๆให้คุณเข้ามาดีๆบอกเชิญมาที่โต๊ะคุณก็ไม่มา
ครับ เอาไปถ้าแต่บันทึกจับกุมทำไมไม่บันทึกจับกุมที่นี่ต้องมีบันทึกจับกุมที่นี่แต่ถ้าเกิด
ก็คุณทำอยู่แล้ว
อันนี้คือว่าตำรวจทำไม่ถูกก็ไม่เป็นไรพี่
ก็ทำอยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมียถ้าตำรวจไม่ให้
คุณอย่าไปถีบคุณอย่าไปอะไรเข้าของผมนะนี่เห็นไหมนี่
ตำรวจเขาไม่ให้พี่ปิดไลฟ์เพื่อจะโทรหาถ้าเกิดไลน์พี่เด้ง
เห็นไหมคุณดูดิ
ขี่รถมาหาพี่ด้วยแล้วก็เตรียมเงินมาประกันตัวด้วยเพราะ พี่รู้แล้วว่า เป็นยังไง ผมขับรถมาเอาของเก่าพี่ตรวจควันดำ ตรวจควันดำแค่เนี้ยก็เขียนใบสั่งเดี๋ยวประมาณ7 วันผมก็ไปเสียใบรีบใบกับขี่ เดี๋ยวผมก็มาเสียค่าปรับอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่ผมแค่เดินถ่ายตำรวจมันไส้ จับผมกระทืบพูดแล้วพูดคำว่า อย่าขัดขืนอย่าขัดขืน โอ้ ผมยอมรับเลยว่าเนี่ย แล้วก็บันทึกจับกุมก็ไม่บันทึกจับกุมที่นี่ไปถึงนู่นก็เอาผมเข้าโรงพักเลย แล้วก็พยายามจับโทรศัพท์ผมแบบกดไม่ให้ถ่าย ก็เนี่ยถ้าไปจับผมก็ยอมไป ถ้าผมผิดก็จับ ไปรถผมก็จอดอยู่นี่ ครับผมก็รู้อยู่คนทำมาหากินนะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าทำผมแรงขนาดนี้พี่แบบแรงมากยอมรับเลย
ก็เขาบอกดีๆคุณก็ไม่ทำตามขัดขืน
ไม่ใช่บอกดีๆหรอกพี่
เชิญแล้วก็ไม่ทำตาม
พี่ อ๋อ
เอาคุณจะมาดึงแขนผมทำไมล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ผมจะเก็บของผม
ไม่เมื่อกี้ทำไมพี่ทำกับผมแรงขนาดนี้พี่ประชาชนอ่ะ แค่ไม่ได้ไปบรรทุกยาไม่ได้ไปบรรทุกอะไรไปเอาเข้าเนี่ยไปเอาขยะตรงเนี้ย แต่มาเจอควันดำ คือผมต้องเสียอยู่แล้ว1,000แต่พี่ไม่น่าทำผมแรงขนาดนี้พรบขนส่งอ่ะมันตักเตือนและเขียนใบสั่งพี่ โอ้จุกเลย นะลูกน้องผมก็ ไปก็ไม่ถูกร้านอีกไอ้แค่ผมบอกว่าให้ลูกน้องขี่รถกลับบ้านเลยวันนี้เดี๋ยวจะโทรหาเถ้าแก่ไม่ต้องส่ง ไปก็รีบไปดิพี่เผื่อผมจะได้มีโอกาสอยู่ห่างพี่และจะได้คุยกับทีมกฎหมายผมหน่อย
คุณพูดไม่รู้เรื่องเนาะ พูดดีๆไม่รู้เรื่องกันเลย
ไม่ใช่พูดไม่ดีพี่ผมไม่เคยเห็นผมขับรถนี่มา10 กว่าปีผมเป็นทหารพรานเพิ่งออกมาได้ปีเดียว แล้วก็มาหากิน
เนี่ยเป็นทหารพรานแล้วเป็นทหารพรานออกมาแล้วก็ทำตัวอย่างเงี้ย
ไอ้ขาขยะ ครับ นี่ไม่ใช่ทำตัวปิดพี่เรามาทำธุรกิจข้างนอกด้วยการซื้อรถเก่าๆวิ่งขยะครับ
บอกกันดีๆเนี่ย คุณก็บอกกันดีๆดิไม่ใช่คุณทำตัวอย่างนี้
วิ่งของเก่ากำไรบาทหนึ่ง พี่มันไม่เคยมีเลยถ้าเกิดผมฆ่าคนตายหรือผมขายยาพี่ทำผมแบบนั้นนะผม ไม่ว่าเลยอันนี้ผมไปเอาขยะ นี่ผมไปเอาขยะพี่ ไปพี่ถ้าจะไปก็ไปเลยเดี๋ยวผมจะได้บอกเมียถูกเนี่ยไปแค่จอดลูกน้องผมอะให้ลูกน้องผมเนี่ย เนาะให้ลูกน้องผมอะโทรตามเนี่ย ผมไปวิ่งงานวันนี้ไม่น่าเชื่อเลย ก็ผมรู้แล้วว่า แล้วรออะไรครับเนี่ย ที่ถ้า แล้วบันทึกจับกุมอ่ะ อันนี้ถือว่าถ้าทำบันทึกจับกุมก็ถือว่าทำ ถือว่าไปทำโรงพักนะครับ อาจารย์ช่วยดูให้ผมหน่อย เอานะช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะ ที่ดูไว้เนี่ยคนดูหลายคนช่วยแชร์ให้ผมหน่อยผมมาโดนตำรวจ พยายามจะปิดกล้อง ผมขอแค่เนี่ยขับรถมาส่งขยะอยู่หนองจอกอ่ะ ผ่านมาฉลองกรุงก็มาเจอตำรวจ ทำผมแล้วก็อีกคนนึงก็ไปฉีกเสื้อหาว่าผมทำเสื้อนี่ครับ ผมไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยถ้าเขียนใบสั่งผมก็ไปเสียค่าปรับอยู่แล้วผมไม่มีคำว่าไม่เสียผมรู้ แต่ทำไมเขาทำแรงขนาดนี้พี่ แล้วหัวหน้าชุดจับกุมคนไหนฮะน่ะ หัวหน้าชุดจับกุมคนไหนเนี่ย
ต้องไปถาม
เดี๋ยวพี่ไปสน.ไหนเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาไปหาพี่ ไปสน.ไหนครับเนี่ย อ่ะ พี่บอกผมดิจะไปสน.ไหนอ่ะถ้าเกิดพี่ไปแล้วไปเก็บผมกลางทางทำไงอ่ะเขาจะไปถูกไหมล่ะ
คุณก็พูดเกินไปใครเขาจะไปเก็บอะไร
โอ้โหพี่พรบขนส่ง ขับรถผ่านมาเนี่ยมัน เต็มที่ก็โดนใบสั่ง แต่พี่เล่นกระทืบกัน 4-5 คนแล้วก็พูด เสียงเดียวกันเลยว่าอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนพี่ผมขับรถ
คุณใช้คำว่ากระทืบ ไม่มีใครกระทืบถ้าคนกระทืบคุณน่ะถ้าเขากระทืบคุณน่ะคุณตับแตกแล้ว
ครับผมรู้ว่าแต่
คุณมาใช้คำว่ากระทืบได้ไง
ผมแค่พลิก คือผมกำโทรศัพท์ไว้พี่ผมกำโทรศัพท์ไว้
แล้วถ้ากระทืบคน
ผมกำโทรศัพท์ไว้พี่พยายามปิด
เนี่ยคุณก็ตายแล้วเหรอ
ไม่ต้องโทรมานะครับถ้าใครดูไลฟ์สดผมไม่ต้องโทรมาเดี๋ยวตัดนะครับ ครับครับ ครับครับครับมีทุกคนครับพรบขนส่ง ผมศึกษากฎหมายมาตลอดพรบ ครับครับพูดมาเลยครับเดี๋ยวทีมกฎหมายเขารู้เองครับ โอ้โห ไอ้ลูกน้องก็ อย่าโทรมานะครับอย่าโทรมานะครับ พี่คือแต่มันอยู่ในคลิป อยู่ในคลิปวิดีโออยู่ไอ้ที่เขากระทืบยังไงก็เห็น
ยังกระทืบอีกยังจะมาพูดกับเขากระทืบอีก
ครับไอ้ที่เขากระทืบยังไงก็เห็นพี่ยังไงผมก็ไม่ลบแต่ผมต้องการคนทีมงานของผมเนี่ยไปที่สน.ถามว่าสน.ตรงไหนจะได้เก็บโทรศัพท์ผมไว้หน่อยหรือไม่ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ผมไปหน่อย พี่ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยครับ ก็เนี่ยจะไปเอาขยะเหลืออีกแค่กิโลเดียวก็ถึงแล้วไปซื้อเขา2 บาทส่ง3 บาทเองนะ มากับลูกน้อง2 คนขับไป คันหนึ่งไม่รู้ที่ส่ง สุดยอดเลยตำรวจ แต่ว่าคลิปวิดีโอยังไงก็ไม่ได้ลบหรอกครับ ครับไม่เป็นไรนี่สน.ฉลองกรุงใช่ไหมครับ โอเคฉลองกรุงครับทีมงานช่วยไปหาผมที่สน.ฉลองกรุงหน่อยครับ เนี่ยช่วยไปนะเนี่ยตอนที่ผมไลฟ์สดช่วยแชร์ไปให้ด้วยแล้วกันครับครับ อ๋อเขาบอกว่าผม เขาบอกว่าผมไม่กระชากเสื้อเขาขาดครับ5 คนรุมผมคนเดียว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมคุยกับลูกน้องแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่หนีแน่นอนนี่รถผม เอ้ยเอาโทรศัพท์โทรหาเพิ่งอ่ะ เอาไอ้เบอร์เดี๋ยว ไอ้เบอร์เพิ่งอ่ะมัน อะไรวะ1023อะไรน่ะเนี่ยโทรหาเพิ่งโทรหาใครก็ได้นี่ ว่าทำไมขับรถมาเอาของแต่ทำไมพวกพี่ทำกับผมแรงขนาดนี้ พี่คือว่ามันไม่ถึงต้องมารุม กดผมลงกับพื้น แผลผมก็มี แต่ผมประกันตัวออกมาเนี่ยผมก็ถ่ายรูปไว้ผมก็ต้องไปดำเนินคดีอีก มันก็ยุ่งยากทั้งสองฝ่ายแต่ผมไม่ได้ต่อรองอ่ะผิดก็ว่าไปตามผิดเพราะผมออกมาผมดำเนินคดีอยู่แล้ว พี่ แล้วผมก็ไปขอเดินถ่ายป้ายเป้ยอะไรก็ไม่มีหัวหน้าชุดจับกุมก็ไม่รู้คนไหน อันเนี้ยพอผมมาอยู่ในรถพอผมกดไลฟ์สดได้ ทุกคนเลย พูดได้คำดีๆเมื่อกี้มือทำปากบอกอย่าขัดขืน ถามว่าผมขับรถ มันไม่ได้ฆ่าคนตาย ขับรถมาเอาขยะ พี่ช่วยหาทีมงานเพิ่ง มาหาพี่ที่สน.ฉลองกรุงหน่อย ตำรวจเลยรุมกระทืบพี่เดี๋ยวมันลบคลิปออก
มัน อีกมันอีก มันนี่หมายถึงตำรวจด่าไหม
ครับครับคือตำรวจนะเขากินเงินเดือนผมเขากินเงินเดือนกระทรวงการคลังเขากินเงินเดือนผม 100% แต่เขาทำกับผมแรงเขาทำกับผมเหมือนหมาพูดง่ายๆเลยเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเขากินเงินเดือนผมอยู่ทุกวันพ่อแม่ลูกเมียสบายอยู่ทุกวันเพราะเงินเดือนของผม แต่ก็ทำโอ้ทำแรงมากผมขับรถมาผมไม่ได้ฆ่าคนตายมา กดผม 4-5 คนปากพูดบอกว่าอย่า ปากพูดบอกว่าอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนแต่มือเนี่ยเล่นผมจน เลือด มือเลยครับแล้วก็อันนี้ก็กระทืบขนาดคนนั้นก็เป็นถึงร้อยตำรวจเอก แทนที่จะห้ามลูกน้อง แล้วก็อีกคนหนึ่งไปฉีกเสื้อมาหาว่าเราขัดขืน ครับเมื่อกี้ผมก็ถ่ายไว้ ไม่น่าเชื่อคือผมยอมเสียอยู่แล้ว 3,000 เนี่ยตอนนี้ผมก็เสียได้ ก็มันเป็นผมนัดลูกค้าไว้ว่ามาเอาของตอนเช้า แต่ผมไม่เคยเห็นตำรวจสุดยอดเลยแบบว่าหาอะไรเปรียบไม่ได้ช่วยดูหน่อยครับ5 คนเนี่ยรุมผมอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมไลฟ์สดไม่พูดเลย ไม่พูดหาว่าผมผิด อย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้เพิ่งเหมาแท็กซี่มาเลย เหมาแท็กซี่มาเลยแล้วก็โทรบอกลูกค้าที่เราไปเอาอ่ะ บอกเจอตำรวจควันดำแล้วก็เข้ามาในที่เกิดเหตุเมื่อกี้ตรงควันดำเมื่อกี้ก่อนที่เขาจะเลิกอ่ะถ่ายว่าใครเป็นชุดจับกุมคือเขาไม่ให้ถ่ายเลยกดเหมือนผมค้ายาเสพติดเหมือนผมฆ่าคนตายเลย เขาทำแรงมาก 5-6 คนอ่ะจับผมอ่ะ ผมยอมทุกอย่างแล้วบอกว่าผมไม่มีอะไรผิดเลยทำไมต้องทำกันขนาดนี้ แต่ปากก็พูดอย่าขัดขืนน้องอย่าขัดขืนแต่มือนี่เล่นทั้งเลือด มือผมเลย เนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยชุดจับกุมเนี่ย อาจารย์ช่วยดูให้ผมด้วยนะครับถ้าผมประกันตัวออกมาผมก็จะดำเนินคดี หมดเลยนะครับเนี่ยพี่คนนี้ด้วยเนี่ยอย่าโทรเข้ามาเดี๋ยวไลฟ์สดตัดอย่าโทรเข้ามาครับ มาที่สน.ฉลองกรุงเลย อย่าโทรเข้ามาครับเดี๋ยวตัด เพราะเมื่อกี้ถ้าผมวางโทรศัพท์เขากระทืบผมแน่ผมขอแค่ว่าผมขอนั่งคุยกับเมียก่อนไม่ให้เดินตามผมบีบคอผม และอีกคนหนึ่งก็ชากโทรศัพท์ผม เดี๋ยวผมไปถึงโรงพักผมขอพบทนาย แล้วคุยกับทนายก่อน เดี๋ยวไปถึงโรงพัก พอมีคนแชร์ให้ผมก่อน เดี๋ยวไปถึงโรงพัก เผื่อเขาจะเอาผมเข้าคุกก่อน แล้วเขาจะแอบลบคลิปผมอ่ะ โอ้ สุดยอดเลยพี่ ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นอ่ะ ผมไม่เคยเห็นใคร ตำรวจคนไหนทำ ผมไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนทำประชาชนแรงขนาดเนี้ย ขับรถมาพี่ อะไรมาเนี่ย คนเนี่ยขอบคุณมากเลยที่รับชมผม ช่วยแชร์ไปให้ผมเยอะๆ นะครับ แต่ยังไงไอ้ตอนที่เขากระทืบยังไงก็มีคลิปเสียง ไอ้ยังไงก็มีวิดีโอหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปในคุกเนี่ย ก็แปลว่า วิ่งงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาท เมื่อวานก็มีงานครึ่งวัน วันนี้จะมารับลูกค้าว่าจะมาเอาขยะ มาซื้อก็ 2 บาท ส่ง 3 บาท เนี่ยไม่ฟังเลย บันทึกจับกุมก็ไม่ได้ทำที่นู่น นี่เอาผมมาที่ สน. แล้วก็มาทำบันทึกจับกุมที่นี่ครับ เดี๋ยวทีมกฎหมายช่วยดูด้วยนะครับ เนี่ยมาที่นี่ถ้าเอาผมเข้าคุกปุ๊บ เดี๋ยวก็แจ้งข้อหาต่างๆ นานา ผมขอไม่ปิดการไลฟ์สด ถ้าเกิดปิดแปลว่าตำรวจเอาโทรศัพท์ไปนะครับ จนกว่าญาติพี่น้องผมจะมาเป็นพยานให้ เนี่ย แบตผมเต็มเลย เพิ่งรีบมาเลยเพิ่ง เมื่อกี้ก็ให้ลูกน้องอยู่ คือผมเข้าใจความที่ตำรวจทำผมอย่างเงี้ย เพื่อต้องการอะไรบางอย่างนั่นแหละ แต่ว่าผมก็ขอคุยก่อน แต่คือเขามันยุ่งยากกับการคุย เขาก็เลยแบบสร้างสถานการณ์ อันนี้ผมขอเขาแล้วนะครับ เนี่ยผมขอแล้วว่า จนกว่าญาติผมจะมาถึง ผมถึงจะปิดการไลฟ์สด แต่ถ้าเกิดเขาดับไปเนี่ยแปลว่าผมโดนตำรวจทำอยู่แล้วครับ เพราะแบตผมเต็ม ผมซื้อใหม่มา 16,000 เลยเนี่ย โทรศัพท์เอาไว้เพื่อ เอาไว้ถ่ายตำรวจคอร์รัปชัน โอ้โห ขู่ต่างๆ นานาเลย ไม่น่าเชื่อเลยพี่ ขอบคุณมากเลย แชร์ทุกคนเลยนะครับ ผิดผมก็ยอมรับผิด ผมมาหาทำของเก่า วันหนึ่งค่าแรงได้ไม่ถึงพัน แต่มาเจอ โห แล้วเราก็แค่ขอคุยกับเมียให้มารับรถหน่อย พี่ช่วย เนี่ยพอมาถึงทำไมไม่กลัวผมหนีอ่ะ แค่โทรหา เนี่ยโหดมากเลยพี่นี่ตำรวจคนนี้โหดมาก
คุณพูดดีๆคุณพูดดีๆ
ครับ เนี่ยเวลาผมบอกไอ้ตอนกระทืบผมน่ะแล้วบอกว่าให้ผมพูดดีๆพี่ผมมีพยานผมมีหลักฐานหมดพี่ ถ้าโทรศัพท์นี่ถ้าเขาไม่ให้ผมถือแปลว่าเขาจ้องจะลบคลิปผมรับรองว่าคลิปผมนี่เห็นหมด ตอนที่เขากระทืบนะครับ
เชิญครับ
ครับครับ อันนี้ผมขอพบทนายด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ขอพบ ญาติผมที่เขามาเป็นพยานก่อนด้วยแล้วก็พี่ก็ดำเนินตอนนี้พี่ไม่ได้บันทึกจับกุมผมที่นู่นหลักฐานอะไรก็
ตอนนี้บันทึกจับกุ
ไม่มีเดี๋ยวก็มาทีหลัง
มเขากำลังขับรถมาเหมือนกัน
ไม่คุณต้องสอบปากคำผมที่นู่นว่ามันเรื่องมันเป็นยังไงไปก็ขี่เป็นยังไงคุณมาเอาผมเข้าคุกอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนแล้วก็ออกมาสอบปากคำเซ็นพี่ ผมโดนมาเยอะแล้วครับ
บันทึกจับกุมกำลังตามมา
อันนั้นคือมันต้องบันทึกจับกุมที่นู่นจนเสร็จแล้วให้ผมเซ็นที่นู่นแล้วก็เอาเข้ามาอันนี้คือทำเนี่ยคือเขาเรียกอะไรอ่ะแบบมันขู่ไปในตัว ครับ
เชิญครับ
ผมไปอยู่แล้วพี่ผมไม่ต้องกลัวผมไปอยู่แล้วครับ
สวัสดีลูกพี่ว่าไงครับ
สวัสดีครับพอดีผม ขับรถ ขยะมาเอาขยะ แล้วพอดีตำรวจเขาโบกเรียกควันดำผมก็ขอถ่ายไลฟ์สดเขาก็รุมกระทืบผม
ใครกระทืบอ่ะ
ไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยวผมมีหลักฐานหมดก่อนที่จะพูดงั้นถ้าผมไม่นี่แต่ผมขอพบพยานพบทนาย เสร็จพบทนายเสร็จแล้วก็เนี่ยบันทึกจับกุมผมก็ยังไม่ได้ทำและเอาผมมาโรงพัก
นั่งก่อนสิ
ครับครับครับได้ผมให้ความร่วมมือหมดครับ
กลับมาเลย เข้าไป
แล้วพี่ผมขอทราบชื่อคนขับรถหน่อยว่าพี่ชื่ออะไรขับรถมาส่งผม
มีในบันทึกจับกุมครับมีชื่อผมอยู่แล้วในบันทึกจับกุมฮะ
อ๋อ มีหมดเลยใช่ไหมครับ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 
ชื่อร้อยเวรชื่อหัวหน้าชุดมีหมด
แล้วทีมกฎหมายช่วยดูด้วยนะครับ
พ่อก่อนที่เอาโทรศัพท์
โอ้โหกระทืบพี่ทำไมไอ้แค่ใบ ทำไมแค่มาเอาขยะทำไมต้องรุมกระทืบผมเยอะแรงขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวเมียช่วย มาที่นี่ด่วนเลยเดี๋ยวก็ เอาบอกเรียกทนายเรียกอะไรมาพบทนายก่อน โอ้โหเจ็บปวดมากลูกน้องก็เมื่อวานก็ไม่ได้ทำงาน อาจารย์ครับอันนี้ ตำรวจเขาไม่ได้ทำบันทึกจับกุมที่นู่นเอาผมมาเนี่ยมาเข้าคุกเลยเนี่ย
อ่ะพี่เอานั่งก่อน
โอเค ผมถามว่าผมไม่ได้ฆ่าคนตายผมทำงานวิ่งขยะเน่าๆซื้อเขา2 บาทส่ง3 บาท ถ้าตำรวจใจดีมองดูน้องก็ทำมาหากินสุจริตคือถ้าค้ายาหรือฆ่าคนตายว่าไปอย่าง โอ้โห 4-5 คนเพื่อต้องการ ไอ้ควันดำอ่ะ
ตามที่ผมบอกก็แหละคือ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปเอาหลักฐานมาแล้วผม ไปปรับแล้ววันนี้นะคุณจะเอาที่คุณบอกนะ
โอ้โหกระทืบผม 4-5 คนเลยกระทืบปากพูดคำว่า ปากก็พูดว่า อย่าขัดขืนน้องอย่าขัดขืนแต่มือนี่ต่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้ขาก็ปัดผมล้มเนี่ยเลือดเลยมือ แล้วพอผมไลฟ์สดได้ หาว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง แล้วผมบอกว่าถ้าจะจับผมจริงๆให้บันทึกจับกุมที่นู่น บันทึกมาเลยผมมา ตามขั้นตอนอยู่แล้ว แล้วทีมนักรบด่านเถื่อนช่วยดูด้วยนะครับว่าตำรวจทำแรงมาก เดี๋ยวผมคือตอนนี้ที่ผมไม่กล้าไลฟ์สดอ่ะผมกลัวกระทืบและอีกอย่างหนึ่งก็ผมจะเอาวิดีโอเนี่ยแชร์ไปให้ทุกคนก่อน เพราะไอ้ตอนที่กระทืบผมมีหมด ผมถามว่า โอ้ตำรวจสุดยอดสุดยอด พูดไปออกเลยกำลังเหนื่อย
มาอย่าง
กำลังขับรถตามมา
เขาหาว่าผม5 คนก็ว่าผมสู้ไปฉีกเสื้อฉีกอะไรเขา คือพรบขนส่งผมก็รู้อยู่ตักเตือนและเขียนใบสั่งเขียนใบสั่งมา7 วันผมก็ไปเสียอยู่แล้วทุกครั้ง แต่นี่ มาจับ ใบขับขี่ผิดประเภทผมเข้าใจแต่ผมกำลังดำเนินการอยู่นัดวัน ขนส่งเขาก็นัดแล้วครับผมมีหลักฐานหมดขนส่งอ่ะ คือถ้าผมพูดได้ผมอยากจะพูดแบบ แต่เพิ่งมาที่สน.ฉลองกรุงเลย มาทำต่อมาทำตาม ขั้นตอนเลยว่าเขาจะเอายังไง พอ มองดูแล้วไม่ถูกแล้วก็ควันดำตรงนั้นเขาก็ไม่มีหัวหน้าชุดจับกุมด่านเดินก็ไม่มีตั้งซ้ายขวาเลย ขอไปถ่ายก็ไม่ให้ถ่าย กระทืบผม อย่างแรงเลย เหมาแท็กซี่มาเลยพึ่ง <coughs> อันนี้รออะไรครับเนี่ยคือผมรอพยานผมมาก่อนใช่ไหม
ก็เขาจับคุณเขารอบันทึกจับกุมมาให้ผม
อ๋อ แล้วทำไม
ก็ยังไม่เห็นบันทึกจับกุมเพราะผมไม่ได้จับคุณ
คือครับแล้วผมขอถามหน่อย
เข้าใจผมด้วย ก็นี่เขาบอกรอบันทึกจับกุมก็
ครับขอถามหน่อยว่าตอนจับผมมา ทำไมไม่เอาในรถแล้วก็บันทึกจับกุมสอบปากคำผมตรงนู้นอ่ะ
บันทึกจับกุมเนี่ย
อันนี้เขียนที่นู่นผมจะรู้ได้ไงว่าเขียนยังไง
บันทึกจับกุมการจับไม่จำเป็นต้องจับไปเขียนตรงนั้นก็ได้เขียนที่สำนักงาน หรือสน.ก็ได้นะเพราะเขาไม่สะดวกเขา
อ๋อ อันนี้ดาบยืนยันว่าเขียนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
บันทึกที่ ตรงนี้ก็ได้นี่ก็ได้สนก็ได้เพราะต้องว่าจะไม่สะดวก
ครับครับ อันนี้ดาบก็ยืนยันว่าเขียนที่ไหนก็ได้แต่กฎหมายเขาบอกว่าจับที่ไหนต้องบันทึกจับกุมที่นู่น
คุณกำลังมีปัญหาการจะไปกั้นเขียนการ ถ้าถูกเขาก็จับที่นู่นเขาเขียนมาตอนนี้เขาเขียนที่นู่นมาแล้วเขาเรามาส่ง
ครับ ตอนนี้เขาบอกว่า
นะถ้าจับมาสอนอเขาเขียนที่สอนอ คุณก็มาหาเรื่องผมอีกผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ ผมไม่ได้หาเรื่องผมอยู่ๆผมก็โดนจับพี่ผมวิ่งขยะ
เอาบันทึกส่งมา ให้ร้อยเวรเขาดูมา
เข้าไปข้างในเหรอครับ
นั่งรอข้างนอกพี่
เพิ่งมาเลยขึ้นแท็กซี่มาเลย แล้วก็มาให้ทันด่านอ่ะแล้วก็ช่วยถ่ายให้หน่อยว่าหัวหน้าชุดจับกุม คนไหน
ส่งบันทึกมาแล้วเวรไหนส่ง
ตอนนี้เขาทำบันทึกจับกุมอยู่ที่
ลง ใครส่งบันทึกอ่ะ
คือถ้าเอาตามกฎหมายผมไม่กลัวหรอกครับเพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้ฆ่าคนตาย ขับรถผิดประเภท รู้อยู่ว่ากฎหมายมันแรงแต่คนมันทำมาหากินน่ะ ผมไปวิ่งกำไรบาทเดียวเอง บรรทุกได้ตันเดียวเอง โอ้กระทืบผมเพื่อจะแย่งโทรศัพท์ผมไปดีนะผมกำทัน
มูลนิธิติดต่อเขาอย่าง อ๋อ
และขู่ต่างๆนานาเลยเมื่อกี้ คือ โบกรถผมเข้าไปโบกรถผมเข้าไปเนี่ย ผมยอมเข้าไปแล้วแต่ว่าผมเขาให้ผมขยับไปจอดข้างๆพอผมเห็นตำรวจเขากำลังจะเคลียร์อยู่วัยรุ่นคนหนึ่งผมก็ถ่ายทะเบียนไว้ ไอ้ทำนองเคลียร์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตะโกนเรียกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง ไปยุ่งอะไรกับเขามึงก็มาชี้แจงเรื่องของมึงก่อนผมก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยขอบันทึกหลักฐานไว้หน่อย ก็มากดข้างหลังเลย กดข้างหลังแล้วก็ ปากพูดอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนแต่มือนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับ หาว่าผมขัดขืน แล้วไปสร้างสถานการณ์หาว่าผมทำเสื้อเขาขาด แล้วก็ผมบอกว่าถ้าจับผมให้เอาบันทึกจับกุมมา เขียนที่นี่เลยแต่ไม่สนใจก็เขียน พาผมมาโรงพักเดี๋ยวบันทึกจับกุมมาผมก็ขอแค่ว่าผมไม่ขอปิดไลฟ์สด ถ้าผมดูปิดไลฟ์สดผมโดนกระทืบแน่ผมเชื่อได้เลยว่า ผมอยู่กับ ตำรวจมาหลายปีแล้วผมรู้ว่าเขาเป็นยังไง ผม 4-5 คนกระทืบ เพิ่งเตรียมเงินมาประกันตัวเลย เพราะ ตำรวจก็คงจะเขียนสำนวน เดี๋ยวให้เมียหรือญาติผมมาก่อนเดี๋ยวผมจะปิด การไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะโทรปรึกษาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยู่ใกล้ๆผมอยู่ที่สน.ฉลองกรุง ขับรถทำมาหากินหาทำมาหากินแบบสุจริตพรบขนส่งก็ไปตักเตือนและเขียนใบสั่ง อีกคนนึงเข้าไปเกาะรถ วันนี้ ผมจะไปวิ่งงานไปส่งฟิวเจอร์บอร์ดนัดลูกค้าไว้ที่ฉะเชิงเทราให้ลูกน้องขับคันหนึ่ง แล้วผมก็มาเอาถุงอีกคันหนึ่ง ตอนนี้ลูกน้องก็ไปไหนไม่เป็นแล้วจอดรอรายได้ก็ไม่มี แต่ตำรวจไม่ฟังเหตุผลเลยกระทืบเสร็จพอผมกดไลฟ์สดได้ อย่าไปพูดว่าตำรวจแรงขนาดนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ พยายามจะขอลบคลิป ช่วยดูให้หน่อยนะครับผมไม่มีความผิดอะไรหรอกผมพูดตรงๆเลยว่าไอ้ ใบขับขี่ผิดประเภทแต่ผมทำอยู่แล้วผมอบรมนัดวันเรียบร้อยแล้วขนส่งเขานัด พอตำรวจน่ากลัวมากพี่ตำรวจน่ากลัวมาก ขับรถมาโดนกระทืบ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้ตำรวจที่มาตั้งควันดำอ่ะ ผมขอถามเขาว่า มาที่โรงพักไหนเขาไม่รู้เลยไม่รู้ตำรวจที่ไหนมาไม่รู้จักโรงพักเลย ต้อง search Google หา ห้องน้ำตรงไหนครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์สดเดี๋ยวโทรถามอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ